เอาเลยครับผมนะฮะวันนี้เราจะมา เล่น PVP กันดีกว่านะครับผมก็ อย่างที่รู้ๆกันก็คือทุกๆวันศุกร์นะฮะเราจะมา เล่น PVP กัน <laughs> สำหรับผมมันเป็นสิ่งที่ดีมาก นะครับ ก็ ครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นระหว่างรันมีรันมีบาร์เบอร์ไทเกอร์แล้วก็ลอยนะครับที่ เป็นสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้ออกไปเล่น PVP เลย นะครับ ก็คะแนนครั้งที่แล้วก็มีคะแนนทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด คะแนนนะครับจาก หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับไม่รู้มันหักได้ยังไงใช่ไหม หักจากไหนไม่รู้ลืมนะครับ ก็ มีข่าวข่าวอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่าตอนนั้นอะ ช่วงที่ Ranger มันปรับอะไรวะตอนนั้นที่ว่า stage หลักมันเปลี่ยนจาก เอ่อเท่าไหร่ล่ะ จากธรรมดาเนาะเป็น นกใช่ไหมสูงสุดเลย ก็คือตอนนี้เป็นรหัสรอง ก็คือมันด่านไปแปดสิบกว่าๆก็ด่านละห้าด่านละห้าขนนก ได้เงินมาสี่พัน สามพัน สี่พันเนี่ย แต่ที่เล่นแบบสายฟรีปกติเลยเนี่ย ก็เล่นไม่ได้เนี่ยมันปรับปุ๊บปุ๊บเล่นไม่ได้เลย จากที่แบบตัวเองว่าต้องเล่นแบบอย่างนี้อย่างนี้คือแบบ วางแผนว่าต้องเล่นอย่างนี้ไงปรากฏว่าเล่นไม่ได้เนี่ย เล่นไม่ได้ก็เลยลบก็เลย ยังไม่ตัดสินใจลบนะครับพอมาเจอ PVP เท่านั้นแหละ ตั้งแต่อัปเดตครั้งแรกตอนที่มันเปลี่ยนเป็นแบบสัปดาห์แบบอาทิตย์อย่างเงี้ยแบบทุกๆอาทิตย์อาจจะได้ใช่ไหม รู้ไหมสุ่มเจอระดับเท่าไหร่ ไม่ใช่เวลธรรมดานะครับ มาสุ่มเจอเวลยูอย่างนี้เลยนะเนี่ย เวลยูนะครับ เวลธรรมดาเจอเวลยูอ่ะคนละระดับกันเลยนะมันตีไม่ได้นะครับ <coughs> มันโหดมาก แบบ สุดๆอะ เวลธรรมดามันจะเจอแบบเวลยูเวลเอสได้ยังไงมันเจอมันไม่ใช่ครับก็เจอเวลธรรมดาด้วยกันเนี่ย ทีมมันก็โคตรโหด นะครับมันไม่ใช่นะครับ เพราะผมเพิ่งกลับมาเล่นแต่เมื่อวานก็ เล่นได้ นะครับมันก็ปรับมาเจอแบบผู้เล่นธรรมดาด้วยกันก็ กากๆมันก็เจออ่ะก็เราเราเจอก็คือตีได้แล้วก็มีพวกทีมงานแบบคล้ายๆเหมือนคะแนนฟรีแบบเป็นชื่อแต่ละลีกนั้นๆอ่ะ เวลไม่เก้าเก้าเอ็ดจริงๆนะเว้ยแต่พอเข้าไปตีมันเวลหนึ่ง <laughs> แล้วเวลหนึ่งมันออกตัวละครแร่ห้าร้อยหกร้อยยังไงก็ไม่รู้ จริงๆน่าจะไม่เกินสามร้อยนะ ไม่เข้าใจ นะครับก็เจอเลยครับสำหรับผู้เล่นที่เรา สมควรตีแล้วนะครับ ไม่มีน่ากลัวเลย เฮ้ย ทีมเดียวก็น่ากลัวอยู่นะ <coughs> โอเคครับเริ่มมาดีกว่า บอกเลยว่ารหัสเราผมไม่ธรรมดานะมีจอบจุดคิดด้วย โหดโคตรเทพ จอมโจรคิด <laughs> แม่งสุ่มสามร้อยไม่ได้สุ่มห้าสิบรูบี้ได้เนี่ย บ้าเปล่า โคตรหลอนเลย สุ่มไปเจอได้ยังไงก็ยังไม่ก็รู้เลย เรียกว่าโอ้ยไม่ได้หรอกนะครับเอาพอดูแบบสนใจทางอื่นดูไงดูอะไรอย่างอื่นอยู่ห่างห่างตาดูอะไรขาวๆวะตัวขาวๆเลยฟ้าๆหันไปดูเฮ้ยจอมโจรคิดเย็ดเก้ภูมิใจ โคตรภูมิใจอ่ะ เรื่องสุดยอดมาก จอมโจรคิดเนี่ย <coughs> เลือดล้านแปดตีแปดหมื่น ไม่ต้องใส่อุปกรณ์เลยได้ตีผีสบายเลย โคตรแจ่ม <coughs> โอเคครับแล้วก็เจอผู้เล่นที่ ถือว่าโหดมากเลยนะครับมันมีรันเจ็ดดาว super master สองตัวนะครับคุมหน้าคุมหลังก็มีเดินดำน้ำมีนี่ข้างสันนะครับ มีอะไรเนี่ยมันชื่ออะไรวะเรียกว่าเลมอนอะไรกันนะครับก็ดัมปี้ ปรมาจารย์ดัมปี้นะแล้วก็ไดโนเสาร์ ที่น่ากลัวคือเดินดำน้ำกับคนที่สร้างสรรค์เนี่ยคนที่สร้างสรรค์เนี่ย แจ๊สตันของมันอ่ะคือมันเป็นแค่ดอกไม้ใช่ไหมครับแต่ลักษณะ แบบครอบไอ้รอบๆอ่ะข้างๆดอกไม้อ่ะ มันก็โดนนะเว้ย แต่รูปร่างมันแค่ แค่นั้นเล็กๆอ่ะแต่มันกว้างอ่ะได้ยังไงก็ไม่รู้ เอออยากได้บ้างว่ะเดี๋ยวไปหาได้สิ่งพิเศษดีแบบแบบเผื่อได้ไงดวงดีอะไรเงี้ยอยากได้บ้างอ่ะ เท่มากเลยแบบโห <coughs> กูตายแน่เลย <laughs> โทษมึงฆ่าเดี๋ยวเลย มันจะบัฟหลบปะวะ ไม่รู้ว่าจะเป็นบัฟหลบนะมันบัฟหลบบัฟอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันจะแบบ หลบไปหลบมาอะไรเงี้ย จริงๆด้วยครับ ถ้าผมมี บาวเสือก็สู้ไม่ได้ เฮ้ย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  เฮ้ยใครมาช่วยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาช่วย ไม่ไหวแล้วเพื่อน ไม่ไหวแล้วเพื่อน โอ้เหลือเกินเพื่อน โอ้ ไอเทียมแรงขนาดนั้นเลยเหรอ แค่น้ำแข็งไงนะแช่บาวไวเทเกอร์กูตายหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยววิ เมื่อกี้มันยังมีอยู่เลย บ่าวกลัวไปไหน กูไม่ยอมหรอกเลมอนน่ะ เหมือนมันคือตัวละครมันเป็นตัวละครธรรมดา กูไม่กลัวมึงหรอก จำไว้กูจะขึ้นจำมึง มึงกาก กูไม่มีกูอิจฉา เออ ขอเรื่องสิพิเศษกันได้ตัวละครแปดดาวอันต้าโดยที่แค่สุ่มโรเล็ตโลเออ รูเล็ตแห่งอะไรรถรูเล็ตแห่งโชคชะตา นะเรียก รูเล็ต สุ่ม ตีดีดีก็ปุ๊บมาได้ แปดดาวอันต้าอะไรแบบเนี้ย <coughs> มันคุ้มยิบหาย <coughs> ก็ได้ เอ่อคนนี้สร้างสรรค์นะครับ โอ้โหแม่ง ยอดอะ มาจากไหนวะ เอาเลยครับผมนะฮะเรามาต่อกันดีกว่านะครับก็เจอด้วยคะแนน หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คะแนนนะครับอยู่โล่ทองหนึ่งขีดถ้าชนะเนี่ย อาจจะเลื่อนเลยก็ได้นะครับประมาณนั้น ซึ่งสิ่งที่น่ากลัวนะก็จะเป็นน่าจะเป็นเรือดำน้ำครับแล้วก็ไอ้เลมไอ้ตัวติงโมข้างหลังแล้วก็มินมูน พวกลำมูนมันบับเนี่ย ยกทีมเลยนะ มาก <coughs> โอ้ย มันมีแท้งสองตัวแล้วเราจะสู้ไม่ไหวครับ ปกติผมไม่สู้อย่างนี้นะ รู้สึกว่าช่วงนี้ฮึกเหิมแบบมันอยากตี <laughs> อยากลองไง ว่า สู้ได้ไหมนะครับแต่เรามีบาวไว้ครับเราไม่ซ้ำเขาครับเราต้องออกไป burn ก่อนครับ ของเราดีจริงต้องไป burn ก่อนครับ จะได้ไหมวะ เฮ้ยบาว เฮ้ย <laughs> มันทะลุมาได้ไงวะ ไอ้เหี้ยแม่งทะลุมาได้ไงวะ ไม่ยอมเอ้ย กูฮึกเหิม <laughs> เมื่อนี้กูโคตรฮึกเหิมเลย ไม่ยอม เอา อึดไว้ลูกไม่ไหวแล้ว <coughs> กูไม่ได้ เอ้ยมันหลบหลีกดีมากเลย สู้มันไม่ได้ครับมันหลบหลีกดีเหลือเกินครับ ไหนว่ามันบอก item ใช้พร้อมกันไม่ได้ครับ นี่ก็กดกันได้อยู่เนี่ย มันบอกมันปรับอะไร item ใช้พร้อมกันไม่ได้อะไรนี่เนี่ย ก็ยังใช้ได้อยู่เนี่ยก็ยังกด ออกมาได้เรื่อยๆเนี่ย มัน buff หลบเว้ยมัน buff หลบ ไปครับเดี๋ยวมันจะโจมตีไกลๆมานะ ไม่ทันกินนะ ฮึบ ฮึบเออมาแล้วเยี่ยมไปเอ้ย ผมจะเรียกรอยมาช่วยดูครับว่ารอยมันทำไปได้ไหมครับ สุ่มมาตั้งห้าตัวเนี่ย ห้าตัวนี่เก็บเทียบตายรู้ไหม ผมจะลองใช้รู้ว่ารอยมันใช้อะไรได้ไหม จังหวะนี้ดีครับจังหวะดียังไงครับจังหวะนี้ดีจังหวะดีครับจังหวะดียังไงจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยดันนับดันอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันเป็นแค่ทีมธรรมดาอย่าไปกลัวมัน <laughs> คนไทยจะไปตีเออก็มีการรณรงค์ว่าคนไทยไม่ตีกันนะแต่ผมไม่สนใจครับ <laughs> ทุกอย่างคือสู้ต่อสู้ <laughs> ทุกอย่างคือผู้ต่อสู้เนี่ยดูดิ ลานมันอืดนี่หว่า นี่มันโอ้โหดูข้างหลังดิ <laughs> ข้างหลังนี่เต็มที่บบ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 อุ้ยแม่งของมันดีจริงเว้ย อุ้ย อาจารย์ไหนเนี่ย เหนียวดีจริงเลย โอ้ย อาจารย์ไหนวะเนี่ย ของมันดีจริงใช่ไหม ชนะแล้ว ไม่ค่อยสบายด้วย อ้าว สองเหมือนเดิมนี่หว่า โดเอ้ย คิดว่าได้ทองหนึ่ง สิบเจ็ดว่ะ นิดหน่อย ไหนไหม ดูของเหนียวกัน ของมันเหนียว ของมันดีจริง เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห สิบเอ็ดล้าน โอ้ย มันไม่ใช่น้อยเนี่ยสิบเอ็ดล้านเนี่ย สิบเอ็ดล้านนี่ อึดนะผมเจ็ดล้านเอง แล้วพวกเทพแบบท็อปร้อยนี่มันยี่สิบเอ็ดยี่สิบห้าล้านนี่มัน คงก็ยืนแบบนิ่งๆเลยมั้งน่ะ <coughs> บอกเป็นเป็นของเลยมั้ง <coughs> ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับไม่เจอใหม่สำหรับคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็ ขอบคุณครับนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์ ไอ ดี ไว้ล่างด้วยเนี่ยผมจะเอา ไอ ดี ไปเก็บเอาไว้เนี่ยบ๊ายบายครับผม